ครูพละออนไลน์นะครับวันนี้ครับจะมาฝึกวิธีการเดาะลูกฟุตบอลนะครับด้วยทักษะ ข้างเท้าด้านในแล้วก็หลังเท้านะครับคราวนี้เนี่ยรูปแบบวิธีการฝึกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบการฝึกจาก ข้างเท้าด้านในให้เป็นหลังเท้าเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูรูปแบบการฝึกกัน นะครับรูปแบบการฝึกเนี่ยข้างเท้าด้านในจะอยู่บริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้เลยข้างเท้าด้านใน ส่วนนี้หลังเท้า นะครับแต่ข้างเท้าด้านในเราจะเดาะลูกฟุตบอล1ทีแล้วเอามือจับนะครับดังต่อไปนี้เลยอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับทีเดียวจับก่อน1เห็นไหมครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากนั้นให้เพิ่มความยากเป็น2ทีแล้วเอามือจับ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2พอเริ่มชำนาญแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มจำนวนได้เลยนะครับอ่ะสลับได้เลย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15อ่ะประมาณนี้นะครับ